2 ยกกำลัง 2546 คูณ 5 ยกกำลัง 2547 ลบ 1 หาผลบวกของจำนวนตัวเลขแต่ละหลัก ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โห ข้อสอบข้อนี้นะครับ โอ้ เป็นข้อสอบแนวเลขยกกำลังนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือเราจะต้องหาตัวเลข มาคูณกันก่อน ใครจะเอา2คูณกัน 2546 ครั้งยกมือขึ้นมีไหม คงคูณทั้งวันคงไม่ไหวนะฮะ วิธีการครับมันจะมีคุณสมบัติของเลขยกกำลังข้อหนึ่งนะฮะบอกว่า a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n นะครับ ถ้ามีเลขชี้กำลังเท่ากัน ให้เอาฐานคูณกันเลยนะครับให้เอาฐานคูณกันได้เลยนะฮะ a คูณ b แล้วทั้งหมดยกกำลังอะไรครับ n ได้เลย ดังนั้น ไอ้2ยกกำลัง 2546 กับ 5 ยกกำลัง 2547 นะครับตัวที่น้อยคือตัว 2546 ใช่ไหม เราทำให้เป็นตัวน้อยแล้วกันง่ายสุดนะครับ งั้น2กำลัง 2546 คูณกับอะไรครับ 5 ยกกำลัง 2546 เช่นเดียวกัน นะแล้วก็คูณกับอะไรครับคูณอีก 5 แล้วกันกำลัง 1 นี่ 5กำลัง 2547 ก็เกิดจาก 5 ยกกำลัง 2546 คูณกับ 5กำลัง 1 นะฮะ1กับบวกกันไปก็เป็น 47 เนาะ แล้วก็ลบกัน 1 ไป จากนั้นเลขชี้กำลังเท่ากันให้เอาฐานมาคูณกัน2คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง 2546 นะแล้วก็คูณกับ5อีกทีแล้วลบ 1 ได้เท่าไหร่เนี่ย2 5เป็น 10โอ้10ยกกำลัง 2546 นี่นา เอา 5 มาสลับไว้ข้างหน้าแล้วกันนะฮะคูณกับ 5 แล้วกันนี่ ลบกับเลข 1 10 ยกกำลังพวกนี้ทำยังไงเช่นถ้าเป็น 10 ยกกำลัง 2 ก็คือ 100 ก็คือ 0 2 ตัว 10 ยกกำลัง 3 ก็คือ 1,000 ใช่ไหม1,000 นะครับ 10 ยกกำลัง 2546 ก็จะมี 0 กี่ตัวครับ นะ10กำลัง 2 มี 0 2 ตัว 10กำลัง 3 มี 0 3 ตัวถ้า 10 ยกกำลัง 2546 ก็จะมี 0 2546 นั่นเอง นั้นมันคือเอา 5 เติม 0 ไปเลยปึ๊บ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  นะไปเรื่อยๆนะครับ 2546 ตัว นะเราลบกับเลข 1 นะครับโอเคไหมฮะ จุดจุดจุดนะฮะเยอะแยะเลยครับ ลบกัน1ปั๊บเช่น50ลบ1ก็เหลือ49ก็เลยได้ประมาณ4999จุดจุดจุด ไอ้เลข9มันมีกี่ตัวก็คงจะมี2546ตัวแน่นอน นะจะมีเลข9 มี 9 อยู่ 2,546 ตัวนะครับ ดังนั้น วิธีการนะครับเขาบอกว่าให้หาผลบวกของตัวเลขในแต่ละหลักใช่ไหม ตัวแรกก็คือเลข 4 บวกกับเลข 9 เลข 9 กี่ตัวล่ะเลข 9 เลข 9 2,546 ตัวนะฮะมาบวกกันนะฮะก็คือคูณด้วย 2,546 ไปเลย นะครับ ดังนั้นก็เอา 9 คูณนะครับก็ได้คำตอบแล้ว
9 6 54นะทด5นะ9 4 36นะ36ก็เป็น41ทด1นะทด4นะครับ9 9 5 4 5 4 5ก็เป็น49ทด4นะครับ9 2 18 18 22บวกกับตัวนี้ครับ
22,914 บวกกับ 4 ก็เลยเป็น 22,918 นั่นเอง โอเค